ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์อุบัติเหตุบนถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดหมู่ห้าตำบลท่าโพอำเภอเมืองพิษณุโลกหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดขับรถยนต์กระบะติดตามรถเก๋งของเครือข่ายค้ายาเสพติดที่ขับรถย้อนศรก่อนที่รถกระบะของเจ้าหน้าที่นั้นจะไปชนกับรถจักรยานยนต์ของนายวสันต์ทดแทนสุขอายุหกสิบเจ็ดปีได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ตำรวจสามารถติดตามจับกุมผู้ต้องหาได้หนึ่งคนเป็นชายอายุสามสิบปีส่วนผู้ร่วมก่อเหตุเป็นชายอายุยี่สิบเจ็ดปีชาวอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีหลบหนีไปได้ค่ะซึ่งก็มีรายงานว่าขณะที่ตำรวจติดตามจับกุมผู้ต้องหาที่หลบหนีก็มีเสียงปืนดังขึ้นในช่วงที่มีรถสัญจรพลุกพล่านแต่ไม่มีรายงานความเสียหายของทรัพย์สินหรือมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากอาวุธปืนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีรถยนต์ได้รับความเสียหายสามคันค่ะก็คือรถกระบะของเจ้าหน้าที่มีร่องรอยชนที่บริเวณกระโปรงหน้ารถรถจักรยานยนต์ของประชาชนผู้ได้รับบาดเจ็บพังเสียหายเกือบทั้งคันแล้วก็รถยนต์เก๋งทะเบียนเชียงรายของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดพังเสียหายที่บริเวณกระโปรงท้ายรถค่ะ ที่ด้านหลังห้องโดยสารก็พบไอซ์จำนวนเก้ากระสอบกระโปรงท้ายรถสิบเอ็ดกระสอบรวมยี่สิบกระสอบก็มีไอซ์น้ำหนักประมาณสี่ร้อยกิโลกรัมจึงนำไปที่ด่านตรวจยานพาหนะพยุหคีรีอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เพื่อตรวจสอบแล้วก็ขยายผลจับกุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป มีรายงานนะคะว่ากลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายนี้รับลำเลียงยาเสพติดมาทางจังหวัดเชียงรายแพร่แล้วก็ใช้เป็นเส้นทางมาจากจังหวัดสุโขทัยเข้ามาทางอำเภอบางระกำจุดนัดหมายคือจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็พยายามหลบหนีด้วยการขับขี่รถย้อนศรจนมาถึงจุดที่เกิดอุบัติเหตุค่ะ ตำรวจชุดปฏิบัติหน้าที่ได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับญาติของผู้บาดเจ็บแล้วก็เดินทางไปเยี่ยมอาการของผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรในทันทีก่อนที่จะเดินทางกลับไปที่ตั้งในจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดแพร่นะคะตำรวจสภ.ห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ได้ตรวจค้นรถบรรทุกหกล้อทะเบียนจังหวัดมหาสารคามต้องสงสัย โดยการตรวจค้นภายในนั้นพบว่าในลำโพงซุกซ่อนกระสอบบรรจุยาคล้ายๆกับยาบ้าก็มีการประสานกับเจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดแพร่เข้าตรวจสอบพบว่าเป็นยาบ้ากว่าสิบล้านเม็ด จากการสอบสวนคนขับรถได้ให้การว่าเป็นพนักงานขับรถของบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งซึ่งบริษัทมีการส่งรายการให้ไปรับสินค้าที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านเพื่อนำไปส่งที่จังหวัดลพบุรีในใบรายการเนี่ยระบุว่าสินค้าที่ไปรับเป็นลำโพงค่ะตำรวจเตรียมขยายผลไปยังจุดที่มีการขนสินค้าขึ้นที่อำเภอเวียงสาเข้มงวดการตรวจสอบยาเสพติดที่อาจจะมีการเปลี่ยนเส้นทางลำเลียงมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านค่ะ